อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณสำคัญ โดดเด่น ทั้งด้านศิลปกรรม สถาปัตยกรรมศาสนาและวัฒนธรรม เคยเป็นศูนย์กลางทางการแลกเปลี่ยนสินค้า สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรือง ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายต่อเนื่องถึงยุคทวารวดีจวบจนถึงยุคของโบราณ ปัจจุบันอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพถูกเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลก จะมีการพิจารณาความเหมาะสมก่อนจะประกาศขึ้นทะเบียนมรดกโลกในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ ณ กรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบีย สถาพรเที่ยงธรรมรองอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่า จากลักษณะทางกายภาพของเมืองโบราณศรีเทพปัจจุบัน ในเรื่องความยิ่งใหญ่อลังการ อาจจะไม่เท่ากับอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาหรือสุโขทัย แต่ในด้านวิชาการเมืองโบราณศรีเทพมีความสำคัญค่อนข้างมาก มีความเก่าแก่ในยุคทวารวดี ซึ่งในเมืองไทยมีโบราณสถานยุคทวารวดีหลายแห่ง แต่ปัจจุบันถูกผู้คนเข้าไปอยู่อาศัย ทำให้ความเป็นเมืองในยุคทวารวดีไม่มีให้เห็นแล้ว ศรีเทพเป็นเมืองขนาดใหญ่ มีความเป็นเมืองหรือชุมชนโบราณ ตั้งแต่คูน้ำคันเมือง และเมืองชั้นนอก ชั้นในครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีผู้คนเข้าไปอยู่อาศัย ขณะที่โบราณสถานแม้จะเป็นซากปรักหักพังเป็นส่วนใหญ่ก็ตาม แต่ก็ยังมีคุณค่าทางวิชาการหลงเหลืออยู่มากๆ รองอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวอีกว่า หากมองช่วงก่อนที่จะเป็นเมืองศรีเทพ เป็นที่ตั้งของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย มีการขุดค้นพบโครงกระดูก หลุมขุดค้นที่ชั้นหนึ่งเป็นโครงกระดูกมนุษย์ และอีกชั้นหนึ่งเป็นโครงกระดูกช้าง ภายหลังยังมีการขุดค้นเพิ่มเติมพบอีกหลายโครง บ่งชี้ว่าพื้นที่บริเวณนี้ในยุคสมัยที่ยังไม่เป็นเมือง มีชุมชนในยุคสมัยตอนปลายเข้ามาอาศัยอยู่อายุประมาณราว สองพัน ปี เมืองศรีเทพหลังจากรับเอาความเจริญจากภายนอกเข้ามา ผู้คนเดินทางติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า จึงมีการก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็นเมือง วัฒนธรรมแรกที่เข้ามาได้แก่ ยุคทวารวดี ความโดดเด่นคืออยู่ภายใต้ศาสนาพุทธ และภายใต้เมืองศรีเทพ ซึ่งได้รับอิทธิพลทวารวดี เราได้พบเทวรูปศาสนาฮินดูอาทิ พระสุริยเทพ พระนารายณ์ พระกฤษณะด้วย สถาพรกล่าวอีกว่า นอกจากวัฒนธรรมทวารวดีแล้ว เมืองศรีเทพเริ่มรับอิทธิพลของโบราณ หากเทียบเคียงกับศิลปะของเขมรก็ตรงกับนครวัด หลักฐานที่ชัดคือปรางศรีเทพ และปรางสองพี่น้อง จึงถือว่าเมืองศรีเทพมีพัฒนาการของการก่อร่างสร้างเมืองมาอย่างต่อเนื่อง ยังเป็นเมืองที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน เมื่อดูจากจุดที่ตั้งของเมืองศรีเทพตั้งอยู่ขอบของที่ราบกลางตอนบน เพื่อจะเดินทางเชื่อมต่อไปทางแถบที่ราบสูงภาคอีสาน คนที่อยู่ทางภาคอีสานก็ต้องการสินค้าที่อยู่แถบภาคกลาง ก็เลยมีการเดินทางไปมาเห็นได้ว่าเมืองศรีเทพเจริญขึ้นมาโดยได้รับอิทธิพลจากภายนอกพบโบราณวัตถุหลายๆอย่าง ที่แสดงให้เห็นว่ามีการนำมาจากภายนอกไม่ได้ผลิตขึ้นเอง เมืองศรีเทพเหมือนเป็นจุดแวะพักระหว่างทางและแลกเปลี่ยนสินค้า ทำให้อิทธิพลวัฒนธรรม ทางด้านศาสนาและศิลปกรรมค่อนข้างมีมากอาทิ การขุดค้นพบลูกปัดแก้วกระจายรอบๆเมืองศรีเทพส่วนแหล่งผลิตลูกปัดอยู่ภาคใต้ของประเทศไทย ยังขุดพบลูกปัดหินเกต หินคานิเดียนหินเหล่านี้อาจมาจากอินเดีย แต่ไม่ใช่หมายความว่าหินเหล่านี้มาจากแหล่งโดยตรงอาจมีการแลกเปลี่ยนกันมาเป็นทอดๆกระทั่งเดินทางมาที่เมืองศรีเทพ รองอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่าดูจากผังเมืองศรีเทพได้ใช้ประโยชน์จากสภาพภูมิศาสตร์มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ไม่ได้อยู่ติดกับแม่น้ำโดยตรง คนในยุคสมัยนั้นต้องหาวิธีให้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคภายในเมืองลักษณะง่ายๆของเมืองยุคทวารวดีคือการขุดคูน้ำคันดินล้อมรอบ นอกจากเป็นขอบเขตของเมืองแล้วอีกวัตถุประสงค์ก็คือการเป็นแหล่งน้ำไว้อุปโภคบริโภค ผังเมืองโบราณศรีเทพแบ่งเป็นเมืองชั้นในและชั้นนอก เมืองชั้นในเป็นรูปร่างกลมๆเป็นเมืองที่มีมาก่อนเป็นยุคต้นๆร่วมสมัยทวารวดี แม้เมืองชั้นในจะมีปรางศรีเทพปรางสองพี่น้องสร้างขึ้นมาในช่วงของโบราณ ถ้าขุดตรวจสอบชั้นดินด้านล่างของปรางสองพี่น้องจะพบร่องรอยการอยู่อาศัยของชุมชนสมัยทวารวดีมาก่อน ส่วนเมืองชั้นนอกหลังจากผู้คนอาศัยมากขึ้นจึงย้ายออกไปทางทิศตะวันออกและขุดคูน้ำเชื่อมต่อออกไป นอกจากนี้เมืองศรีเทพจะมีโบราณสถานอยู่นอกเมืองได้แก่ เขาคลังนอกเป็นสถูปเจดีย์สมัยทวารวดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและคงเหลือสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุด แม้ปัจจุบันจะเหลือเฉพาะส่วนฐานส่วนสถูปเจดีย์เหลือร่องรอยเป็นส่วนน้อยแต่ก็พอเห็นรูปร่างอยู่ สำหรับเขาธมรัตเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์เข้าใจว่าในสมัยทวารวดีมีการขึ้นไปดัดแปลงถ้ำและสลักเป็นรูปพระพุทธรูปรูปพระโพธิสัตว์ ชาวเมืองศรีเทพเคารพเขาธมรัตเหมือนเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์ และช่วงรับอิทธิพลเขมรโบราณเข้ามาคติความเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นที่อยู่ของเทพเจ้าในศาสนาฮินดูก็ยังมีอยู่ โดยเฉพาะตัวอาคารโบราณสถานศิลปกรรมสร้างในยุคเขมรโบราณก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเหมือนแสดงความเคารพต่อเขาธมรัต รองอธิบดีกรมศิลปากรกล่าวว่าสาเหตุที่เมืองศรีเทพถูกทิ้งร้างไปนั้นมาจากหลายสาเหตุด้วยกัน อาทิ ภัยธรรมชาติโดยเฉพาะความแห้งแล้งหรือโรคระบาด แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานถูกทิ้งร้างมาจากภัยสู้รบแย่งชิง ไม่มีการเกณฑ์ไพร่พลไปไหน แต่แค่เหมือนกับผู้คนอพยพออกจากเมืองไปด้วยเหตุผลบางอย่าง ส่วนประเด็นศรีเทพเป็นมรดกโลกนั้น ประเทศไทย หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จะได้อะไรนั้นอันดับแรกคือได้ชื่อเสียง การเป็นมรดกโลกก็ไม่ได้ให้อะไรกับเรา ไม่ได้มีให้งบประมาณ เพียงแต่กรณีที่ตัวแหล่งมรดกโลกถูกคุกคาม หรือไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ดีทางศูนย์มรดกโลก จะมีผู้ชำนาญการอนุรักษ์ให้คำแนะนำว่าจะต้องทำอย่างไร ส่วนสิ่งที่เราจะได้อย่างชัดเจนคือได้ชื่อเสียงว่าเรามีแหล่งมรดกโลกเพิ่มขึ้น ส่วนผลที่ตามมาก็คือการท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติที่เข้ามาเพิ่มขึ้น จริงๆแล้วแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมประเทศไทยไม่ได้มีแหล่งใหม่ๆรับการขึ้นทะเบียนมาราว สามสิบ ปีแล้ว ที่ได้ครั้งสุดท้ายก็คืออุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฉะนั้นการที่ศรีเทพเป็นมรดกโลกจึงเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ทุกคนไม่ว่าทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเกิดความฮือฮา อยากจะเข้ามาดูหรือสัมผัสเมืองโบราณศรีเทพ รองอธิบดีกรมศิลปากรยังกล่าวถึงประเด็นที่เข้าตาคณะกรรมการที่มาประเมินเมืองโบราณศรีเทพว่า เข้าใจว่าเวลาที่เขามองจะมองในรูปแบบของวัฒนธรรมกระจายอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง และมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในพื้นที่นั้น เมืองศรีเทพชูความเป็นเมืองยุคทวารวดีที่โดนใจคณะกรรมการคือ ความเป็นเมืองภายใต้วัฒนธรรม ทวารวดีซึ่งมีความสมบูรณ์กว่าที่อื่นๆและยังได้รับอิทธิพลอินเดียเข้ามา กระทั่งเขาคลังนอกรูปร่างจะมีอิทธิพลพวกศาสนาฮินดูมาก มองถึงการถ่ายทอดวัฒนธรรมจากภูมิภาคหนึ่งมายังภูมิภาคหนึ่ง ขณะที่ศรีเทพหลังจากได้รับมาก็ดัดแปลงให้เป็นของตัวเองและถ่ายทอดไปสู่ที่อื่นๆต่อไป สถาพรกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกนั้นเป็นความภูมิใจของประชาชนชาวไทยทุกคนที่ผ่านมาชื่อเมืองโบราณศรีเทพอาจจะไม่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ในภายภาคหน้าต่อไปเมืองโบราณศรีเทพหรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพคงจะคุ้นหูหรือติดหูทั้งชาวไทยและต่างประเทศมากขึ้น